คุณกำลังมองหาสถานที่เที่ยว ในหน้าร้อนอยู่หรือเปล่า เที่ยวไหนดี เกาะทะลุ EP 1 ผมออกเดินทางจากจุดหมายในรุ่งเช้า เพื่อหวังว่าจะมาถึงอำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบ ในช่วงสาย ทันทีที่ผมถึง ผมก็ขึ้นเรือเร็ว ซึ่งเป็นเรือสปีดโบ๊ท มุ่งหน้าไปยังเกาะทะลุ การเดินทางจากท่าเรือมุ่งหน้าไปยังเกาะทะลุ ใช้เวลาเดินทางประมาณ 20 นาที วันนี้เป็นวันที่ท้องฟ้าสดใส อากาศดี เหมาะกับการท่องเที่ยวทางทะเลเป็นที่สุด เมื่อออกเดินทางมาได้สักพักหนึ่ง ก็พบกับเกาะทะลุที่วางตัวแนวยาว ทอดขวางกับพื้นท้องทะเล เมื่อเราเข้าใกล้ตัวเกาะ เราพบว่า น้ำใส จนมองเห็นพื้นทะเลได้อย่างสวยงามกันเลยทีเดียว เมื่อมาถึงเกาะทะลุ เกาะทะลุเป็นเกาะส่วนตัวที่ถูกสร้างขึ้นสไตล์รีสอร์ทแบบไทยและแบบชาวเล บนเกาะทะลุแห่งนี้ มีรีสอร์ทเพียงแห่งเดียว คือเกาะทะลุรีสอร์ท ซึ่งมีบรรยากาศความเป็นธรรมชาติ และผสมผสาน ของการผจญภัย ในรูปแบบท้องทะเลไปด้วย เมื่อผมมาถึงเกาะเพียงไม่นาน ก็ต้องเตรียมตัวเพื่อออกไปดำน้ำ ชมปะการังและปลาทะเล และจุดไฮไลท์ ของเกาะแห่งนี้ คือบริเวณที่ส่วนของเกาะส่วนหนึ่งที่ทะลุถึงกัน จนได้ชื่อว่าเกาะทะลุนั่นเอง ผมนั่งเรือออกจากเกาะประมาณ 10 นาที เพื่อจะไปชมส่วนของเกาะ ที่ทะลุถึงกัน ท้องทะเลวันนี้เงียบสงบ ท้องฟ้าสดใส และน้ำทะเลก็สีสวย มันเป็นความสวยงามที่เกิดความพอดีที่ธรรมชาติ ได้สรรสร้าง ให้มนุษย์ได้สัมผัส ในที่สุดการรอคอยของผมก็สิ้นสุดลง ผมได้พบ ส่วนที่เป็นเกาะทะลุถึงกัน ตามชื่อของเกาะ ว่าเกาะทะลุ และมันก็ได้เวลาที่ผม จะได้ดำน้ำ เพื่อชมความสวยงาม ใต้ท้องทะเล ไปดำน้ำกัน ผมรู้สึกตื่นเต้นกับการดำน้ำ ได้เห็นบรรยากาศ และความสวยงามของใต้น้ำ เห็นปลาทะเล ที่แหวกว่าย ใกล้กับเรา ได้เห็นปะการัง ที่ทอดตัวยาว ตัดกับพื้นทรายสีขาวใต้ท้องทะเล สำหรับใคร ที่มีความสนใจจะดำน้ำแต่ว่ายน้ำไม่เป็น ก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยสอนการใช้อุปกรณ์ในการดำน้ำ และคอยดำน้ำข้างๆเรา เพื่อให้เราปลอดภัย ในการที่เราจะดำน้ำ ดูความงดงามใต้ท้องทะเล ใต้ท้องทะเลของเกาะทะลุแห่งนี้ อาจจะเห็นท่อแอสซลอนที่อยู่ใต้พื้นน้ำ นั่นคือการปลูกปะการัง ซึ่งบางที จะมีนักท่องเที่ยว และชาวเกาะ มาร่วมกันในการปลูก ปะการัง เพื่อได้ทำให้มีปะการังเพิ่มมากขึ้นในท้องทะเล และเป็นจุดท่องเที่ยวสร้างความสวยงามให้กับนักท่องเที่ยวได้ชมกันไปอีกยาวนาน เวลาช่างผ่านไปอย่างรวดเร็ว ผมดำน้ำนานถึง1ชั่วโมง ผมรู้สึกเหนื่อยและคอแห้ง จนรู้สึกว่าพอแล้วแหละกับการชมบรรยากาศใต้ท้องทะเลแห่งนี้ และกิจกรรมต่อไปของผม คือการตกหมึกในยามเย็น เจ้าที่มีการเตรียมอุปกรณ์ในการตกหมึกมาให้กับเรา เพื่อเราจะได้ตกหมึกกัน การตกหมึก สามารถจะตกได้ทั้งกลางวันและกลางคืน ผมนั่งรอ กับการตกหมึก เพื่อได้ลิ้มรสลิ้มลองรสชาติปลาหมึกสดริมทะเล และในที่สุด การรอคอย การลิ้มลองปลาหมึกเราก็สิ้นสุดลง เราได้ปลาหมึกตามความต้องการที่เราอยากจะได้ เป็นปลาหมึกตัวสีขาว ย่างบนเตาอย่างน่าอร่อยอร่อย พร้อมบรรยากาศ พระอาทิตย์ตกในยามเย็น ของวันนี้ หากชอบเที่ยวไหนดีเกาะทะลุ EP 1 ฝากกดติดตามและกดถูกใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ ติดตามเที่ยวไหนดี EP 2 ได้เร็วๆนี้ เที่ยวไหนดีลาไปก่อน สวัสดีครับ